สวัสดีครับผมพบกันแล้ว Top Auto Shop 8ริ้วรถแต่งซิ่งแต่งแบบพีต้อง Top Auto Shop 8ริ้วที่ผมพามาดู Civic ES หรือ Civic Dimension นะครับผมคันนี้เป็น Civic ปี 2001 ครับคันนี้สีขาวนะคันนี้ผมได้เก็บจัดทรงเรียบร้อยเปลี่ยนแม็กเรียบร้อยแล้วคันนี้จัดทรงลงล้อใหม่นะครับผมสติกเกอร์ VTEC เบิกล้อเบิก Brembo เบิกนะผมค้ำ C เบิกพวงมาลัยเบิกนะผมนี่ผมพามาดูรอบคันก่อนนะครับคร่าวๆเบื้องต้นนะบานนี้มี H แดงด้วยนะครับผมตัวนี้สีขาวนะ ขาว clean clean เลยสำหรับคนชอบแนว clean clean มีสติกเกอร์ VTEC แล้วก็มีไฟเลี้ยวแก้มสีส้มผมได้ทำการเปลี่ยนใหม่นะครับผม ไฟหน้าตัดด้วยมุมส้มแล้วก็มีลิ้นหน้า Samurai ล้อ P1 นะครับผมขอบ15ยาง195 50 15นะครับผมตัวนี้ หล่อๆกันเลยครับผมมีกระจังหน้านี้ไม่ทำใหม่นะครับผม เป็นไงครับสวยคันนี้ราคา 139,000 บาทนะครับผมคันนี้ ขายสดนะครับผมคันนี้จับไฟแนนซ์ไม่ได้แล้วเพราะอายุมันเกินปีพุ่งตรงเลยเราไม่โกหกกันอยู่แล้วแต่คันนี้ขายสดนะครับผม 139,000 บาทแล้วคันนี้ภายในเลี่ยมๆ clean ๆเลย ผมพามาดูภายในครับผม เบาะ เป็นเบาะหนังครับผมสีน้ำตาลภายในคันนี้ผมให้ 95% นะครับผม 95% วิทยุเดิมๆพวงมาลัยก็เป็นเดิมผมเบิกใหม่นี่พวงมาลัยใหม่เบิกใหม่หมดเลย คันนี้ไมล์ 190,000ครับผมพรมหมากรุกเบิกใหม่ครับผมภายใน clean clean เลี่ยมๆสีครีมนะครับผมประตูครับผมเลี่ยมสะอาด มีค้ำซีครับผมเบิกใหม่จอยน้ำเงิน ดูหลังคาครับผมสะอาดเลี่ยมคันนี้ครับผมแล้วผมสตาร์ทเครื่องให้ดูครับว่าคันนี้ไมล์ 190,000จริงหรือเปล่า เป็นไงครับ 190,000ครับผม สะอาดสะอาดเรียบๆคันนี้ 139,000 บาท Civic ES หรือ Civic Dimension นะครับผมคันนี้สะอาดสะอาดเลี่ยมๆสวยๆครับผมคันนี้ผมได้เก็บมาหมดแล้วนะครับผม สีเสือเก็บหมดล้อเบิกใหม่ดูห้องเครื่องสะอาดนะครับผม มีค้ำด้วยค้ำโชคหน้า รถประมาณ20 ปี สภาพสวยมารถ 5-6 ปีครับผมซื้อไปขับเติมน้ำมันอย่างเดียวครับผม เป็นไงครับเลี่ยมครับล้อ P1 นะครับผมน็อตเบิกใหม่ครับสีเงิน Brembo เบิกใหม่สีเงินสติกเกอร์ VTEC นะครับผมสีขาวเก็บมาแล้วเกือบรอบคันนะครับผมเกือบรอบคันแต่ยังไม่ได้มีบางจุดที่ยังไม่ได้เก็บมีท่อด้วยครับผมคันนี้โหลดจัดทรงลงล้อแล้วคันนี้โหลดอัดน้ำมัน นะครับผมแล้วก็ตัดสปริงคันนี้ราคา 139,000 บาทนะครับผม คันนี้ขายสดนะครับขายสด ยังไงถ้าลูกค้าสนใจสอบถามคันนี้ทักเข้ามาเลยครับผมคันนี้ขนาดผมแค่ลงแค่คร่าวๆนะคนยังทักมาเลยแล้วก็มีสติกเกอร์ Spoon นะครับผม สติกเกอร์ Spoon สีขาวดูสีครับผม ใสๆครับผม คันนี้ขายสดอย่างเดียวครับดูพรมหมากรุกพวงมาลัยเบิกใหม่สีเก็บใหม่ล้อ P1 สติกเกอร์ VTEC Brembo ไฟหน้าเก็บใหม่ไฟมุมเก็บใหม่กระจังหน้าทำใหม่ครับผมลิ้นหน้า Samurai ยังไงถ้าสนใจอันนี้ Civic ES หรือ Civic Dimension สีขาวคันนี้ทักเข้ามาสอบถามนะผมเพจ Top Shop หรือโทรมาเลย0619958671นะผมวันนี้เดี๋ยวไปก่อนนะพามาดูคันหน้าผมขอบคุณครับ